สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องป้องปายสุผู้สุคน <laughs> เว้าคือพี่น้องศรีสะเกษบ่ เว้าบ่คือได้จั่งใดเนาะ มื้อนี้ลำอยู่ศรีสะเกษแหมจ้าพี่น้อง อยู่ห้วยทับทันนะคะ บ้านหว้าค่ะ บ่ไกลจากอุทุมพร บ่ไกลจากห้วยทับทัน ห่างห้วยทับทันแค่ 10 กิโลนะคะ มื้อนี้พุ้นน่ะ เห็นบ่ เบิ่งพุ้นน่ะ พุ้นน่ะ ว้าว พระเอกนางเอก ทีมงานน้องนางแดนเซอร์ มีโชว์ใหม่ซ้อมใหม่นะคะ ซ้อมโชว์ใหม่ ซ้อมโชว์ใหม่นะคะ พุ้นน่ะ สาดพี่น้องก็มาจับจองมองหาหม่องนั่งถ่าให้กำลังใจลูกหลานทีมงานหมอลำใจเกินร้อยแล้ว บอกคือคนศรีสะเกษ เพราะว่าเล่นอยู่ศรีสะเกษนะคะ มื้อนี้ค่ะ เดิ่นกว้างค่ะพี่น้องค่ะ อยู่ท่งนา มาลำศรีสะเกษ ได้ลำท่งนาดีดี เดิ่นกว้างขวาง สะดวกสบาย อยู่แบบเลิศเลอ ท่งนาพี่น้อง แต่ว่าเพิ่นอำนวยความสะดวกดีๆ ได้พุ้น รถห้องน้ำเห็นบ่คะ พี่น้องผู้ใดที่สิมาฟังร้องฟังลำ ที่ว่าอยากเข้าห้องน้ำห้องใน คิดว่าบ่สะดวกสบาย คันมาเล่นทางนี่มันมีแต่ท่งนา บ่ได้เล่นอยู่ในวัด บ่ได้เล่นอยู่โรงเรียน ย้านบ่สะดวกสบาย ย้านบ่มีห้องน้ำห้องใน มีห้องน้ำนะคะ มีห้องน้ำให้บริการค่ะ แต่ว่ามีแต่ทางหน้า ทางหลังหมอลำก็บ่มี แต่เข้าป่าเข้าดง <laughs> ไปหาแนวกิน กินข้าว สาวแจ๊คกี้หิว คาดว่าน่าจะได้กินก๋วยเตี๋ยว ผัดกะเพราเจ้าของก็ขายอยู่ แต่ว่าก็บ่กินจักเทื่อ ย้านมันขาดทุน <laughs> อิ๊ว พุ้นน่ะ ก๋วยเตี๋ยวหลายแฮง ก๋วยเตี๋ยวเรืออยุธยา ก๋วยเตี๋ยวอิหยัง จักว่าอิหยังแหน่ งานยิ่งใหญ่อลังการเลยค่ะพี่น้องค่ะ มาเด้อ เดิ่นกว้าง คันคนเต็มนี่ คาดว่าสิเก็บบัตรได้ประมาณ 8 ล้าน คันคนเต็มเดิ่น เพราะว่าสังกะสีประมาณ 500 แผ่น หรือว่า 1,000 แผ่นนี่แหละ แอ้มเบิดเลยค่ะ โอ้ย สิกินร้านใดล่ะพี่น้อง มันจั่งสิแซ่บ เลือกถืกร้านบ่น้อ ก๋วยเตี๋ยวร้านใดเป็นตาแซ่บ ร้านนี้แม่นก็เป็นตาแซ่บ เป็นร้านบ้านๆ พุ้นน่ะ ความปลอดภัยก็หลาย เพราะว่าเจ้าหน้าที่ก็หลาย ซี้นแห้งก็หลาย คันมาลำทางศรีสะเกษ ซี้นแห้งหลายหลาย เบิ่งหน้าแม่ค้าก่อน สิสังเกต สังเกตจั่งใด อันหมวด กูอยากกินอันก๋วยเตี๋ยว คันว่า แต่ว่ามันมีหม่องสังเกตจั่งใดว่าร้านแม่ร้านใดสิแซ่บ คันเป็นตำบักหุ่งนี่ คันแม่ค้าหน้าแหล่ๆ นี่จั่งสิแซ่บ คันแม่นก๋วยเตี๋ยวนี่ร้านใดจั่งสิแซ่บซั่นเด้ <laughs> ไปหากันเด้อพี่น้อง หากินก๋วยเตี๋ยว อยากกินก๋วยเตี๋ยว